สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth นะคะ หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้บ้านเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการไปเมื่อวานนี้ก็เป็นสัญญาณว่าหลังจากนี้ค่ะบ้านเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าช่วงนี้ค่ะต้องจับตาเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่ปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างหย่อมนี้ค่ะ มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้น กลายเป็นพายุดิเพรสชันในช่วงปลายสัปดาห์นี้ หลังจากนั้นนะคะพายุก็จะเคลื่อนไปขึ้นฝั่งแถวๆทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย และบังคลาเทศต่อไปค่ะ ซึ่งคาดว่าจะไปขึ้นฝั่งประมาณสุดสัปดาห์นี้ ในขณะที่พายุเคลื่อนตัวเนี่ยค่ะก็จะไปดึงให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบ้านเรา มีกำลังแรงเพิ่มมากขึ้น ส่งผลนะคะทำให้ 22-27 พฤษภาคมนี้ ทั่วทุกภาคมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของประเทศนะคะตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคใต้ฝั่งอันดามัน จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและตกสะสมนะคะ เพราะว่าอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมค่ะทั้งฝั่งอ่าวไทยรวมถึงฝั่งอันดามัน ก็จะมีกำลังแรงขึ้นเช่นกัน ชาวเรือควรเดินเรือกันด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทีนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มกันที่พื้นที่ภาคเหนือนะคะ ฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้คลายร้อนลงไปได้เยอะเลยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศา สูงสุด 37 องศา มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ ส่วนมากตกหนักที่อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ต้องระวังนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ภาคอีสานช่วงนี้อากาศคลายร้อนลงไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักหลายพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศา สูงสุด 33 องศา มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ ส่วนมากตกหนักที่จังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลางอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศา สูงสุด 37 องศา มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ส่วนมากที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศา สูงสุด 33 องศา มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ ส่วนมากตกหนักที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และฉะเชิงเทราส่วนทะเลช่วงนี้คลื่นสูง 1-2 เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลงมาดูทางภาคใต้นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 36 องศา มีฝนฟ้าคะนอง70%ถึง 80% ของพื้นที่ ส่วนมากไปตกหนักทางฝั่งอันดามันค่ะ บริเวณจังหวัดระนองและพังงา ซึ่งช่วงนี้ทะเลฝั่งอันดามันตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศา สูงสุด 36 องศา มีฝน80%ของพื้นที่ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ
ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ